ขอให้มีความสุขนะคะ มีความสุขความเจริญค่ะ
ต่อเลยครับ
อยากมีความสุขสั้นผอมลง1 กิโล
เรียบร้อยแล้วหมู่เฮานั่งก่อนนะครับ เดี๋ยวเราจะฮับปอนพร้อมๆ กันนะครับ
อ๋อ วันนี้ขอให้มีความสุขมากๆ เลย พาลูกมาด้วย อันนี้ต้องให้มีความสุขมากๆ เลย เยอะๆ อันนี้ก็ขอให้เบา
เชิญเลยครับ เชิญหมู่เฮาเลยครับ ผู้มงคล ปีไหนมีเตื้องครับ
วันนี้วันที่ 1 พฤษภาคม 2556 ก็มีพิธีสะเกล้าดำหัว ดร. นิรันดร์ จิวะสันติการ ที่บ้านพักครับ ในมหาวิทยาลัย nation จังหวัด lampang ก็มีศิษย์เก่า อาจารย์ เจ้าหน้าที่ พนักงาน ก็มาร่วมกัน
เขียนมาเลยค่ะว่าชื่อพรจะได้
แสดง
คุณหมอ สุขภาพแข็งแรงเลยเจ้า
ความเคารพต่อผู้สูงอายุ
อยู่กับพวกหนูไป 100 ปีนะเจ้า อยู่คนเดียวเลย 100 ปี
ปกติเราก็จะรดน้ำดำหัวที่ถูกก็จะใช้วิธีนี้นะครับ
มีความสุขนะ อาจารย์มีความสุขนะคะ
ที่นี่ก็เป็นบริเวณหน้าบ้านของ ดร. นิรันดร์ จิวะสันติการ อธิการบดีผู้ก่อตั้งมหาวิทยาลัยโยนก ที่เป็นบริเวณหน้าบ้านครับ ร่มรื่น เหมือนเดิมครับ น่าอยู่ ต้นไม้ก็เยอะ เสร็จพิธีแล้ว เดี๋ยวก็จะมีการให้พรนะครับ คือตอนนี้เป็นช่วงเย็นนะฮะ ประมาณ 5 โมงเย็น ก็น้องๆ ลูกหลานครับ ลูกหลานพนักงานก็มาด้วย
ไปเลยนะ
น่ารักครับ มีตัวน้อยมาด้วย
นะคะ น่ารักจังเลยลูก นะ เป็นเด็กดีของคุณแม่นะคะ รู้แล้ว อ้าว เจ้าอ๋อง เจ้าอ๋องนี่ก็ให้อะไรอ่ะ
สามรอบ แค่รอบเดียว หนูบอกไม่ไหวแล้ว ไม่อยู่แล้ว
ก็ก่อนทำพิธีเราก็มีการทานอาหารร่วมกันนะครับ มีไอศกรีม น้ำอัดลม ข้าวเหนียวมะม่วง มี อันนี้ก็เป็นหม้อน้ำเงี้ยว
อันนี้มันมีไก่อยู่เนี่ย หนู
แกงแค
ไม่กินเหรอ
ไก่
อยากได้อะไรนะ
อาจารย์
เดี๋ยวป้า
นงรัก
ป้าบอกให้เขาเอานั่นมาให้
วงศรีนะฮะ
เดี๋ยวแป๊บนึงลูก เดี๋ยวแป๊บนึง ฮะ ก็หมามันก็อยากมาเล่นมั่งกะ
มีผัก แล้วก็มีน้ำพริกหนุ่ม มีข้าวนึ่งเนี่ยนะ ข้าวนึ่งครับ น้ำพริกหนุ่มก็น่าทานนะครับ
ป้าบุ้งกี่เอง
นี่น้ำพริกหนุ่มครับ นี่ก็เป็น นี่ฮะ น้ำเงี้ยว น้ำเงี้ยว อาจารย์
น้ำเงี้ยว
น้ำเงี้ยว แกงสวย
เออ
แล้วนี่ก็แกงแคครับ
อ๋อ ต้องมีแกงแคเหรอ
แกงแค
ปี๋นี้ก็เป๋นปี๋ตี้สามตี้เป๋นตางก๋านเนาะ ตั้งแต่ปี๋ใหม่
แม่รันให้พรแล้วครับ
ปี๋ใหม่สากลก็มาละ วันเกิดก็มาละ วันนี้เป๋นนัดหมายครั้งตี้สาม เป๋นวันสำคัญนะ วันปี๋ใหม่ จะได้หันหน้าหันต๋าพวกเขา ความจริงก็หันต๋ามถนนเตียวนกตังหลาย ซึ่งมันความจริงมีจื้อจัดงามเนาะ ถนนเทเลอร์ ถนนสแตนฟอร์ด ถนนเยล ถนนฮาร์วาร์ด ประมาณนี้ จะได้บอกถูกเจ้าเลย เจอถนนสแตนฟอร์ด เจออังคณา กับเราที่พอดี และทักทายกัน จะเป๋นทั้งปี๋ แต่วันนี้เป๋นวันดีเนาะ เป๋นวันดี เป๋นวันปี๋ใหม่ ตี้พวกสูตังหลาย ได้พร้อมใจ๋กั๋น นัดหมายกั๋นมาบ้านหลังเนี้ย บ้านเพชรนิรันดร์ ตี้เป๋นบ้านอยู่อาศัยของผมกับหมอ เป๋นเวลาเมินมาละ เป๋นตี้ปึ้งตี้ปาของคนตังหลาย บัณฑิตศิษย์เก่าโยนก อาจ๋ารย์ เจ้าหน้าที่ เพื่อนร่วมงานตังหลาย เพราะฉะนั้นวันนี้ก็เป๋นวันดีแหมวันนึ่ง เป๋นวันปี๋ใหม่ ตี้พวกสูตังหลายจะได้รวมใจ๋กั๋นในวันนี้ มากวนเวลา มากวนใจ๋ เออ บ่ใจ้ มาปั๋นเวลา มาแบ่งปั๋นใจ๋ ได้มารำลึกเถิงสิ่งตี้ดีงามตี้ผ่านมา บ่ใจ้ในปี๋ตี้ผ่านมา แต่เป๋นเวลาเมินมาแล้ว ว่าพวกสูตังหลายกับผมกับหมอได้ร่วมแรงร่วมใจ๋ สร้างสถาบันอันนี้ ได้ดูแลนักเรียนนักศึกษาของเฮา ฮักเขา สอนหนังสือเขา ดูแลเขา สั่งสอนเขา ตักเตือนเขา หื้อกำลังใจ๋เขา จ๋นเขาได้เป๋นบัณฑิตตี้ดี ออกไปทำมาหากิ๋น มีลูกมีหลาน สร้างบ้านแป๋งเมือง ต่อไปจากเฮาตี้เฮาตั้งใจ๋ไว้ครับ อันนี้เป๋นความดีของพวกสูตังหลาย ตี้มาร่วมงานกับผมกับหมอในฐานะตี้เป๋นผู้ก่อตั้ง เป๋นผู้นำ ซึ่งมีจุดยืนแข็งขันมั่นคงเสมอว่า ชีวิตนี้มีอยู่ไว้หื้อกับนักเรียนนักศึกษา หื้อกับเพื่อนร่วมงานของผมกับหมอทั้งหมดเหล่านี้ เป๋นสิ่งตี้ดีๆ ความฮู้สึกดีๆ เป๋นก๋ำลังใจ๋ตี้มีอยู่หันตังปี๋ ตี้ได้บอกว่ามาขอสุมาลาโต้ษ ได้ก้าวล่วงล้ำ เปิ้นฮ้องว่าข้ามตี้ต่ำย่ำตี้สูง ก็บ่ได้หันบ่ได้ยิน ก็ได้หันพวกสูตั้งหน้าตั้งต๋าเยียะก๋าน แบ่งปั๋นเวลา แบ่งปั๋นส่วนตี้เกิน ตี้จะมาตั๊กตาย มาแวะแอ่วหา ก็เป๋นน้ำใจ๋ของพวกสูตี้ดี ก็บ่ต้องมีเนี่ยจะต้องกึ๊ดเป๋นอย่างอื่น ว่าผมกับหมอกึ๊ดเติงและกึ๊ดเถิง กึ๊ดดี ใฝ่ดี อยากจะหื้อหันพวกเฮามีความสุข มีความเจริญ มีความก้าวหน้าในหน้าตี้ก๋านงาน มีก๋ำลังใจ๋ในก๋านตี้จะทำงานต่อสู้อุปสรรคตังหลาย ชีวิตคนเฮามันมีขึ้นมีลง มีต่ำมีสูง แต่ส่วนใหญ่มันจะไปได้ค่อนข้างจะดี เฮากึ๊ดเถิงของตี้ดีๆ งามๆ ถ้าเฮามีปัญหาจะใด เปิ้นว่ากึ๊ดเถิง บุญ กึ๊ดเถิงคุณงามความดีตี้เฮาได้เยียะไว้ ผลสำเร็จตี้เฮาได้เยียะไว้ ก็จะกึ๊ดเถิงคนตี้ฮักเฮาเนาะ ป้อแม่เฮาเอย ครูบาอาจ๋ารย์ แล้วผมกับหมอก็ยังดี กึ๊ดเถิงจะดีบอก เออ อย่างน้อยสุด กึ๊ดหาใผก็จ้างแล้วยังมีด็อกเตอร์กับมีหมอตี้สำนึกว่าพวกเฮาเป๋นคนดี คนใกล้ชิดของผม และเปิ้งปาอาศัยได้ขนาดนัก พวกสูหลายคนนี่นะ มีอะหยังจะฝากจะฝัง พวกสูก็ปั๊บปั๊บมาละ บางทีก็ฮู้ใจ๋ว่าจะมาเยียะปุ้นเยียะเพ่หื้อ พอจะเป่านกหวีดปุ๊บมากั๋นละ บางคนติดงานติดก๋านก็เป๋นของธรรมดา อันเนี้ยเป๋นสิ่งตี้ดีตี้งาม พวกสูบ่ได้เยียะอะหยังตี้จะขัดข้องหมองใจ๋พวกหมอสองคนเลยนะครับ มีแต่สิ่งตี้ดีๆ เพราะฉะนั้นอันนี้ก็เป๋นพร สุมานี่ก็ สุมาลาโต้ษนี่ก็ ถ้ากึ๊ดว่าจะได้มีอะหยังตี้เฮากึ๊ดว่าอาจจะมี ก็ขอหื้อลืมมันเหีย กึ๊ดว่าบ่ได้ทำหื้อระคายระเคืองผมกับหมอ แต่กึ๊ดสิ่งตี้ดีๆ พวกเขาได้กึ๊ดต่อผมกับหมอ นั่นเป๋นสิ่งตี้ดีครับ ปอนตี้จะหื้อนั้นเดี๋ยวก็จะเหมือนกั๋นเนาะ บอกว่าเฮาเยียะก๋านนี้มาเมินแล้ว ร่วมงานร่วมก๋านกั๋นมาเมินแล้วนะครับ เข้าสู่วัยก๋างคนก็มีแล้วเนาะ เฮาทำงานกั๋นตั้งแต่หนุ่มๆ สาวๆ เนาะ พวกสูบางคนก็มาตั้งแต่ 20 ป๋ายน้อยๆ มาเดี๋ยวนี้ก็ 30 40 50 กั๋นแล้วนะครับ ผมก็มาเยียะก๋านอันนี้ใหม่ๆ ก็ 40 ป๋าย มาเดี๋ยวนี้ก็ 60 ป๋ายแล้วเหมือนกั๋น แต่มันบ่ใจ้อยู่ตี้อายุของเฮาเนาะ มันอยู่ตี้จุดใจ๋ของเฮาอะ ว่าเฮาม่วน เฮามีของจะต้องเยียะนัก เฮามีคนตี้จะต้องดูแล เฮามีความฮักตี้จะต้องแบ่งปั๋น เนี่ย มีส่วนเกินตี้จะต้องหยิบยื่นหื้อ เนี่ย ผ่อซ้ายผ่อขวา เนี่ย แบ่งความฮักหื้อกั๋น เนี่ย ผ่อเข้าหาตั๊กตายกั๋น ขอบคุณกั๋น เอื้ออาทรกั๋น อันเนี้ยเป๋นสิ่งดี เพราะฉะนั้นขอหื้อพวกสูได้รับอานิสงส์จากคุณงามความดีตี้พวกเฮามีอยู่ จะกึ๊ดจะใด สำหรับตั๋วเอง สำหรับครอบครัว สำหรับหน้าตี้ก๋านงาน ขอหื้อได้ประสบความสำเร็จ ขอหื้อสิ่งศักดิ์สิทธิ์ตังหลาย ขอพระพุทธเจ้า หรือทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ยตี้มีอยู่เนี่ย ได้ดลบันดาล ได้อยู่กับพวกเฮาในยามคับขัน ได้อยู่กับเฮาในยามตี้เฮาปลื้มปีติ ได้ปลื้มปีติกับเฮา คับขัน ก็จะได้จ้วยเหลือหื้อหลุดพ้นไปจากความคับขันนั้น ถ้าหื้อความคาดหวังได้ สิ่งศักดิ์สิทธิ์หรือพระเจ้าคงจะว่ามาทดลองเฮาหื้อเกิดความเข้มแข็ง ถ้าเฮาเอาชนะปัจจัยนั้นได้ เอาชนะอุปสรรคไปได้ ก็เป๋นพรอันนึ่งว่า โอ้ อันนี้ถ้าเฮาราบรื่นหมด ดีหมด เฮาจะบ่ฮู้ว่า ความตุ๊กข์ความลำบาก นั่นเป๋นบทเรียนสั่งสอนเฮาเนาะ ก็คือดีนะครับว่าตังหลายเหล่านั้นตี้ผ่านมา ก็ถือว่าเป๋นอดีตตี้ดี ถ้าอนาคตก็คือ ก็จะมีสิ่งต่างๆ ตี้ดีขึ้นนัก ขณะเดียวกั๋นก็จะมีสิ่งตี้มาตะกิดตะขวาง เป๋นปุ้นเป๋นเพ่พ่อง ก็หื้อมีก๋ำลังใจ๋ หื้อมีสุขภาพจิตตี้ดี สุขภาพใจ๋ตี้ดี พลานามัยตี้ดี ดูแลร่างก๋ายหื้อดีๆ กิ๋นข้าวกิ๋นป๋าหื้อดีๆ ของตี้มีสุขภาพอนามัยดีๆ แล้วก็ออกก๋ำลังก๋ายดีๆ เพราะว่าร่างก๋ายของเฮานี่เป๋นส่วนสำคัญ ในภาษาพระเจ้ามันเป๋นวิหารอันนึ่งตี้เฮาต้องดูแล เฮาไปค้ำร่างก๋ายเฮานักบ่ได้นะครับ จะต้องดูแลร่างก๋ายเฮา จิตใจ๋เฮา เพื่อเฮาจะได้มีความสุข เฮามีความสุข คนใก้ตั๋วเฮาก็มีความสุขนะครับ สิ่งตังหลายเหล่านี้เป๋นปอน เป๋นเจตนาตี้จะหื้อพวกเฮาไว้ในครั้งนี้ ก็ขอขอบคุณทุกๆ คน ขอสำเร็จ มีความสุข อบอุ่น สำเร็จ สนุกสนาน และก้าวหน้าทุกๆ คน ขอบคุณครับ